สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ที่เกียรติติดตามรับชมคลิปของช่องผมทุกท่านเลยครับคราวนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูรถแทรกเตอร์เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับสามสิบแรงอ่าจะเป็นรุ่นเล็กๆของรุ่น L นะครับของคูโบต้าครับผมครับ เป็นสามสิบแรงนะครับ
อ่าครับ มาดูเนื้อตัวกันใกล้ๆนะครับ อ่า มาดูที่ยางหน้าก่อนนะครับ ยางหน้าก็ โล้นนิดนึงเลยนะครับ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ครับ แต่ว่าจะเป็นยางมือสองที่ใช้งานได้นะครับ อ่า จะเหลือเยอะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนให้ครับผมครับ แล้วก็ยางหลังนะครับ ยางหลังก็ตามสภาพนะครับ ประมาณนี้นะครับผมยางหลังก็เหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่านี้ก็ถือว่าใช้ยังใช้งานได้นะครับ ยังใช้งานได้นานเลยนะครับ ตัวนี้ กระทะเราทั้งสองข้างนะครับ สวยนะครับ ไม่มีเชื่อมไม่มีดามครับผมทั้งสองข้างเลยตัวนี้สวยครับผม ชุดดันดินนะครับ เป็นชุดดันดินคานบนครับผมเอาไว้แบบข้ามกันแทนาสูงๆนะครับ อ่า ไว้ไต่กันแทนาสูงๆครับ ได้สบายครับผมครับ แล้วก็ตัวใบมีดเกล็ดหน้านะครับ เต็มๆยังเหลือเยอะครับผมตัวนี้ อ่ากระบอกหน้าไม่รั่วไม่ซึมครับ คันนี้ก็คันชักตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ลูกหมากก็เปลี่ยนใหม่แล้ว อ่า ลูกค้าเอ้ยเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับ จุดรั่วซึม ล้อหน้าไม่มีนะครับคันนี้ กระจกมองหลังมีให้ครับ หลังคาก็ มีผุนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ซ่อมให้ครับ ซ่อมเอาปะทำสีให้ใหม่ครับผม อ่า ครับ ชุดสีก็เดิมๆทั้งคันนะครับ ทั้งล้อทั้งชุดดันดินแล้วก็ชุดสีบอดี้นะครับ เครื่องเกียร์อะไรก็สีเดิมทุกอย่างนะครับ เดิมๆทั้งคันเลยอย่างที่บอกครับ เบาะเดิมครับผม ชุดสีก็มีถลอกตามการใช้งานนะครับ แต่ไม่ผุนะครับคันนี้ ท่อนท้ายก็ เดิมๆครับผม ยังไม่มีรอยแกะนะครับ ยังเป็นสีเดิมอยู่ครับผม ชั่วโมงคันนี้ก็ ชั่วโมงนี้น่าจะตายนะครับ หรือน่าจะเพี้ยนนะผมครับ ชั่วโมง เพราะว่า จากสภาพรถ นะครับ มาอย่างนี้นะผมครับ รถมาอย่างนี้เรายังไม่มีการปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่า ชั่วโมงเจ็ดร้อยนี่น่าจะไม่ใช่นะครับ เพราะว่าต่ำๆนี้น่าจะมีประมาณ พันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับ อ่า สภาพประมาณนี้ครับผมครับ อ่า ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวมีครบครับผม อ่า เดี๋ยวจัดการไล่ไฟให้ติดให้พร้อมใช้งานครับ แล้วก็มาดูท่อนท้ายนะครับผม รถเรายังไม่ได้ล้างด้วยนะครับ เอามาก็จัดการรีวิวให้เลยครับ เผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้ก็จะสวยกว่านี้นะครับผม ท่อนท้ายยังเป็นสีเดิมนะครับผม ยังสวยๆกริบๆแห้งๆนะครับ ท้ายแห้งมากครับผม อ่า อันนี้ก็ นะครับ ยังฟิตอยู่นะครับผม ยังไม่รั่วไม่ซึมนะครับ อ่าตัวนี้แขนปรับตั้งตัวนี้เปลี่ยนใหม่มาเลยครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนใหม่มานะครับตัวนี้ ผานฟวนก็ไปเต็มๆนะครับสวยๆเลยผานก็ ตัวบอดี้ผานก็ยังสวยๆนะครับโครงสวยครับผมยังไม่หักยังไม่ดามครับตัวโครงผาน ใบก็ยังเต็มๆครับผม พี ที โอ เต็มนะครับตัวนี้ สวยงามครับผมมีไฟสปอตไลท์ให้ครับเดี๋ยวจัดการไล่ไฟให้ติดครับ เดี๋ยวมาดูท่อนคลัตช์นะครับท่อนคลัตช์ตัวนี้ยังเป็นท่อนคลัตช์เดิมนะครับยังไม่มีรอยแกะเลยนะครับตัวนี้อ่า ท่อนคลัตช์เดิมครับยังไม่มีรอยแกะ โอเค ตัวตัวก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปชม ข้างในกันนะครับผม ชิบชิบ โอเค ข้างในก็เดิมๆนะครับผม แบตเตอรี่ตัวนี้มากับรถนะครับ อ่า อ่าตัว ตัวไล่น้ำมันนะครับตัวนี้ตัวนี้ซึมนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้ไม่กี่ตังค์นะครับตัวนี้ก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ อ่ามีรั่วซึมตัวนี้นะครับลูกเจ้าของเดิมบอกมานะว่าตัวนี้รั่วซึมนะครับอ่า เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับตัวนี้ก็น้ำมันโซล่าก็เลยรั่วออกมาอย่างนี้นะครับก็เลย ไม่ค่อยแห้งนะครับอ่าเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ก็ เสร็จเรียบร้อยครับมีอะไรน่าห่วงครับผมตัวนี้ คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ดี ดีมากครับผมเพราะว่าทดสอบเองกับมือครับคันนี้ มาดูฝั่งนี้นะครับตัวฝาสูบนะครับมาดูตัวฝา ตัวฝาวาล์วนะครับยังไม่มีรอยการเปิดนะครับคันนี้ อ่าคันนี้น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องเกียร์ดีด้วยคันนี้ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ อ่าเครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผมครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย อ่าจริงนะครับชั่วโมงเอเข็มรอบไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าชั่วโมงพังตั้งแต่เจ็ดร้อยกว่านะครับ สายพานน่าจะยานนะผมครับเดี๋ยวสายพานเปลี่ยนให้ใหม่ครับเพราะว่ามีเสียงสายพานร้องนะครับ ยักยักเวลาเราเร่งเครื่อง อ่า เสียงสายพานร้องนะผมครับเดี๋ยวตอนนี้จัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องดูครับเสียงเครื่องดีครับผม ดูว่าเครื่องมีไอไหมนะครับ อ่า อันนี้เครื่องดีนะไม่มีไอ เครื่องดีครับไม่ไอไม่พ่นนะครับผม โอเค ก็ ถือว่าผ่านนะครับตัวนี้ ต่อไปเราก็จะมาดูหม้อน้ำครับ เดี๋ยวลองเร่งเครื่องให้เครื่องร้อนนิดนึงนะครับผม เสียงสายพานลองครับสายพานเริ่มยานนะครับรถ ใช้งานไปสายพานก็ต้องยานธรรมดานะครับรถเพราะว่าต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวรอเครื่องร้อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องครับตัวนี้ก็จะเป็นมาร์คเดิมนะครับตัวเครื่องอะไรยังไม่เคยแกะครับคันนี้ครับ รถยังไม่ล้างด้วย รถบ้านครับผม อ่าดูนะครับ น้ำไม่ดันครับผม น้ำนิ่งมากนะครับ รถเครื่องไม่สั่นไม่คลอนแล้วผมครับน้ำไม่กระเพื่อมครับ อ่ากระทะล้อฝั่งนี้ก็ไม่หักไม่ดามไม่เชื่อมนะครับอ่า โอเค ประมาณนี้ผมเดี๋ยวเราลองไปชมคลิป วิ่งทดสอบกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า แถวนี้ไม่มีที่ให้ทดสอบไถนานะครับก็เดี๋ยวลองวิ่งลอง อ่ายกไฮดรอลิกให้ดูนะครับผมครับประมาณนี้โอเคครับไปชมกันเลยครับ อ่าครับคลิปก็ประมาณนี้ผมครับสำหรับการใช้งาน แล้วก็รีวิวรถคูโบต้าสามสิบแรงนะครับ ถ้าใครสนใจหรือถูกใจก็มาทดลองขับได้นะครับ ที่ร้านพิมสารแทรกเตอร์จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะผมครับร้านก็อยู่ที่ อ่า อยู่ติดกับสวนสงหลวงปู่ศิลานะผมครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นรูปเหมือนนะครับ ใหญ่ๆนะผมครับ แล้วก็จะติดถนนสี่เลนนะครับ เส้นนี้ครับผมครับ เส้นกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับผมครับ อ่าสังเกตง่ายนะครับ ร้านจะติดถนนสี่เลนเลยครับ ก่อนเข้าเมืองกาฬสินธุ์ประมาณ สิบสี่ โลนะครับ ถ้ามาจากฝั่งมุกดาหารร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ ถ้าออกมาจากกาฬสินธุ์ร้านจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ อ่า ครับ ถ้าท่านใดสนใจก็มาทดลองขับได้นะครับที่ร้านพิมพ์สายแทรกเตอร์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับ รายละเอียดเบอร์โทรต่างๆ เดี๋ยวทิ้งไว้ ในคลิปนะครับ ในวิดีโอครับผมครับ คลิปนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ